นี่ก็เป็นช่วงต่อไปนะครับ ก็อันนี้จะเป็นปืนอะไรไม่รู้ครับจำชื่อไม่ได้
ครับซื้อมาจากที่งานฤดูหนาวนะครับ
ที่งานฤดูหนาว
ราคาสักประมาณ 900 เอ้ยไม่ใช่ครับ
99 บาท
99 บาทนะครับ
จากราคา 199
ลดเหลือ 99 บาทนะครับ
ก็มีที่ใส่ลูกกระสุนอย่างดีนะครับ
นี่ครับ แต่กระสุนไม่ใส่นะครับมันอันตรายเกิน
แล้วก็ที่ไกนะครับ
ไกด์ตรงนี้นะครับ
จะแข็งหน่อยนะครับ
ไกด์ จะแข็งหน่อยครับ ถ้าไปซื้อที่งานฤดูหนาวไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ไม่ต้องหาเจอไม่
ไม่ต้องเลือก
หา ไม่ถ้าหาไม่เจอไกด์ตรงผมถ้าหาที่ไกด์ไม่เจอนะครับ อยู่ข้างซ้ายนะครับ ซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับ ไกด์รู้สึกมันจะไกด์ยากอยู่เนี่ยครับ
แล้วเราก็ต่อไปครับ วิธีการยิงนะครับ เราก็จะมีตรงนี้ครับ แล้วก็เล็งตรงปุ่มขีดนี้ครับ
เล็งตัวนี้
ครับหรือไม่ก็ปุ่มขีดนี้ก็ได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ก่อนจะยิงนะครับ ต้องเล็งหัวตากล้องไว้ครับ ก็คือเล็งหัวตากล้องแล้วยิงนะครับ ก็ยิงก็จับเหมือนเดิมครับ แล้วก็จับตรงนี้สักหน่อย หรือบางคนอาจจะไม่จับอาจจะยิงแบบนี้แต่ผมถนัดแบบนี้ครับ ก็ถ้าจะให้ดีเล็งหัวตากล้องสักหน่อยก็ดีครับ โอเคครับ ก็เสียงใช้ได้ครับ
เดี๋ยวมันเป็นเหมือนปืนอัดลมนะครับ
ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามกันครับ
ไปดูกันครับ